เอขันมาแมตแล้วสาโตแล้วคันาโต้ันาธตสาโตลยโอ้ยขันว่าซาต้เลอกขนงมือขึ้นถึงคู่าบอจ่าบงนอมือขึ้นขึ้คู่าปะบอนเตง Quân anh quân quân anh quân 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 quân

พักน้ำกันหลบดไห่่ที้นต่าึเงินเทินมานี่เลี้วงพวกแงทำมาหาไอ้ยไงแม่วันนี้กุกขาทำอะไรกุกพักมาคอยคอยจ้าแม่วันนี้ปรจุดประคสิามาทำได้ บ่งานวกคมสิมาเบิองมาไดเมื่อนี้เล็วสิมาสิข้างออกทันมาก่อขั้งปางเส้นเยอะอยนเลืออ้ยใ้นว่าหูให้ขวาตาให้เจ็เนียงเอาเ็ดใส่ซองเหนือคำเมือ มาให้มือหนึ่งน้าให้คือผ้าว่าตั้มพนน้เอาอย่างเปนทางโอยาหัวแน่จับมอให้น้ำอกเกยมาหอดแล้วจักย้ำให้ได้ห้หวหวานมาให้ดูดคอยนอหน่อยมาให้ดูดน้ได้ พอ้อยท่านเป็นด้านให้เป็นลีลีคำโอ้ยท่านเป็นผีให้เป็นเตเทบาให้เว้ากินแม่ท่านเอาหน้าเอาใส่หลังนะ